นี่แหละพี่ตะยานพาหนะใหม่เราเอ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 อเออเอามาเอามาขึ้นมาเลยก็ได้ครับพี่ตะ จะอับปางปะวะ <laughs> จะอับปางปะวะเฮ้ยโอ้โหเรือเร็วขึ้นเรือเร็วขึ้นโอ้โห
อะไร มึงหายไปไหนวะเนี่ย
เรือเร็ว โอ้โหพี่ตะเรือไวขึ้นอ่ะ โอ
นี่เรือเรือพลังม้า
้ ใช่พลังม้าเลยอ่ะ จะพาล่องเรือแล้ว
โอ้ยตกมา
เฮ้ยตายป่ะตายป่ะตายป่ะ
กูเนี่ย
เดี๋ยวผมยิงไอ้ตรงนี้ให้พี่ตะเนี่ยจะได้เออนะ เฮ้ยสองคนปะวะหรือคนเดียววะ
เดี๋ยว
คนเดียว เดี๋ยวพี่ตาขี่
เฮ้ยเรือมีไฟด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ย
<chuckles> เป็นประเทศไทยก็จะเป็นตอนเอ่อหนึ่ง
ภาคใต้เลยอะ
ภาคเหนือ
โอ้
เออแสดงว่าไอ้พวกที่ขี่ม้าชนแล้วไม่เป็นไรแม่งโปรจริงไหม
โอ้โอ้โอ้โห
เฮ้ย เอาอีกแล้วมึงชนเขาอีกแล้วเหรอ
โอ้ เสียงไฮขี่ม้า
<chuckles>
อ๋อเฮ้ย เดี๋ยวนะไม่ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นรถแบบนี้
อีกแล้วเหรอ
ไม่เคยเห็นรถแบบนี้
มิชชั่นนี่คือการปล้น
สไนก่อนนะ พี่ตาให้ผมเป็นสไนเดี๋ยวผมเป็นสไนดีกว่า
อ่ะ
ให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมไปส่องบนเขานั้นให้ดีกว่านะ ตรงเนินตรงนั้นอะ
ไปยังไปยังไปยัง
ยังโอ้โหไกลอยู่ <laughs> กำลังกำลังกันนี่อยู่
เอาปืนเลยมาเล่นไม่ได้สไนที่บ้านเนี่ยอย่าบอกคาบิน <chuckles>
ใช่ครับวิน
คาบินเป็นสไน <chuckles>
ใช่แล้ว ระดับนี้แล้วพี่ตาเก็บมาหลายภารกิจละ
อ่ะพร้อมยัง พร้อมยัง
ยัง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 แป๊บนึงแป๊บนึง ทำไมกูไม่ขี่ม้ามาวะ
เอายังเอายัง
เอาเลย
ยิงเลย
ไกลชิบหาย
เฮ้ยสไนอะไรเนี่ยกูยิงคนเดียวหมดเลย <chuckles>
<laughs> มองไม่ มองไม่เห็นแล้วพี่ตะคือมองเห็นก็จริงอะแต่ยิงรู้สึกว่ากูยิงแล้วกระสุนอยู่ตรงไหนก่อนแล้วก็พอตอนเนี้ยคือ มีอุปสรรคเพิ่มเข้ามาแล้วคือหมอกลงมองไม่เห็นสตรีนอะไรเลยในค่ายอะ
ตอนนี้พี่ล่อคนเดียวหมดแล้วเนี่ยทั้งแก๊งเนี่ย
มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ โอ้ ช่วยช่วยด้วยชนหิน
หัว จำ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  จัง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 ไอ้เจไม่ยิงมันแล้ว ยิงทำอะไร เฮ้ยมีมีมี minigun มี minigun เจดมี minigun
ไหนอะ
ยิงมัน เนี่ยมันตั้งโอ้โอ้ยิงสอง หมดละปืนกู เฮ้ยมันมีศัตรูมาข้างหลัง
ไง จัดไป
มองไม่เห็นศัตรู ยิงมัน ยิงมัน มันเจโตะ ดีนะมันไม่เป็นที่ไฟ
อย่า
ยิงมันยิงมัน แล้วเจโตะ
อย่า จุกรู ที่นี่ต้องลาบเป็นหน้ากองถล่ม จัดแป้งให้หมดเลย
แล้วเจโตะป่ะมาแล้วภารกิจแล้ว เลิกข้างได้แล้ว
อ้าวเฮ้ยผมเป็นไรวะเนี่ย เออ
แล้วทำไมเรา
เออ
ทำไมเราเป็นอย่างนี้
เออ เออช่วยด้วยขาขาด
ทำไมเราเป็นอย่างนี้เนี่ย
ขาขาดแล้วเฮ้ยขาขาดได้ไงอ่ะอ้อ โอ้ยโอ้โหโอ้อ้อ
เกิดอะไรขึ้นอีก
เอ้ยไม่โอ้ไม่นะ ไม่ช่วยด้วย เฮ้ยโอ้โหสงครามโลก
อะไรเนี่ย
สงครามโลก
ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีเรื่องจะดีเลยอะไรของมันวะเนี่ย
เฮ้ย อ๋อ พี่ตาชิบหายละรู้ละว่าเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
อินเดียนแดงอะเดอินเดียนแดงบุกสงครามโลก ไม่
<chuckles>
<laughs> ไม่ไม่นะอย่ามาตายแถวนี้อ๋อ ช่วยด้วยช่วยด้วยอ๋ออ๋อ
แล้วกูควรทำไงวะเนี่ย <chuckles>
<laughs> อ๋อถ้าเกิดว่าพี่ตะ พี่ตะอยู่ใกล้ผมนะฮะแล้วพี่ตะติดระเบิดผมก็จะตายด้วยนะฮะ ถ้ายกเว้นแต่ว่าพี่ตะต้องไประเบิดไกลๆอ่ะถึงผมถึงจะไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้พี่ก็ไม่ได้อยู่ใกล้มึงแล้วนะ <chuckles>
ใช่แต่ตอนแรกอะผมวิ่งหนีอยู่แล้วพี่ตาก็แบบกระเด็นมาเรื่อยๆแล้วระหว่างที่กระเด็นก็ระเบิดมาด้วยนะ หรือว่า
กูผิดอะไรวะเนี่ยแล้วทำไมกูมาตายอย่างเงี้ยเนี่ย
หรือว่าพี่ตะกลายเป็นเอ่อ ไอ้นี่ไปแล้ว กลายเป็นปรมาณูไปแล้ว
เออ
โดยใช้ตัวเองเป็น
เออเหี้ยหยุดสักทีเถอะไอ้เวรเอ้ย
อาวุธสังหาร
อย่าให้กูรู้นะว่าใคร
อย่าให้กูรู้นะว่าใครทำกู
เดี๋ยวกู report แม่งเลยไอ้ควย
พี่ตาดูสภาพหนูดิ
ครบละไป
โอ้ตังเยอะเลยมีแต่เฮียอะไรวะเนี่ยเอกสารนี่มึงโอ้โหเอกสารลับหรืออะไรวะเนี่ย
ได้ไปละได้ไปละเราไปได้ละ อะไรวะ อ้าวไม่ได้ไปคุ้มกันข้างนอกเหรอ <laughs> ไม่ได้คุ้มกันข้างนอกเหรอ
อ๋อผมเหรอ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาขึ้นตรงนี้เฮียยิงไม่ได้ขึ้นตรงนี้มันยิงไม่ได้ออกไป
<laughs> ชอบแม่งทั้งคู่
นี่กูใส่แก๊สแรงมาแล้ว
ปืนกูแบตหมดแล้วไงวะเนี่ยทำไมยิงไม่แรงเลยวะ
บอกแล้วให้ใส่ ซี โอ ทู แบบหนู
ถอยถอย
ยิงหมาไม่ตายแต่ยิงคนตายเว้ย
เจดเมื่อไหร่มันจะขับเนี่ยเจดไปเจดขึ้นไปกับเจ๊เร็ว
เดี๋ยวนะ
ไปกับเจ๊
โอเคครับ
แล้วไปยืนทำไมไม่นั่งแล้ว <laughs>
<laughs> มันช่างไม่ได้ เฮ้ย เอ้ยช่วยด้วยโอ้
จับเจ๊ไว้อีก
โอ้ขอบคุณเจ๊โอ้โอ้โทษโทษเจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊ช่วยด้วยเจ๊ดึงดึงหน่อยดึงหน่อยเจ๊
แล้วทำไมมึงเป็นงั้น
เจ๊ เจ๊เจ๊ไม่ดึงผมอะ เจ๊ไม่ดึงผมเลยโอ้โอเคขอบคุณมากเลยเจ๊
<chuckles>
โอ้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 ช่วยด้วยช่วยกิ้งกิ้ง
เจ๊ไม่แบ่งให้นั่งเลยอะไรวะเนี่ย
เออไม่มันแบ่งอยู่นะแต่มันนั่งไม่ได้อะเจ๊ก็คือเจ๊จะนั่งคนเดียวอะ ขอบคุณมากเลยเจ๊ เอ้ยช่วยด้วยช่วยโอ้โอ้กิ้งโอ้โอ้ความ <laughs> ความโอเคโอเคไปเลยไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดผมผมได้ที่แล้วผมได้ที่แล้ว
ไอ้บ้าเลย
<laughs> ผมได้ <laughs> อะไรของ ดูดูฮะทุกคนฮะ
ใช่ ทำใจดีไว้นะเจดอดทนไว้
<laughs>
<laughs>
เออโอเคมันต้องกระแทกหน่อยอ่าเนี่ยแหละโอ้ยกระกระแทกแล้วปิ้นเลย มันไม่มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้ดีนะ
โอ้ อ๋อเดินเตลิด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ป้าขยับหน่อยไม่ได้เหรอป้า ป้าไม่ขยับให้หนูเลยโถ่เอ้ย
ไปไหน ยิงช่วยฮอลลี่หน่อย
โอเค
โป้งเพ่งโป้งเพ่งโป้งเพ่ง
ไม่ไม่จังจังหวะนี้คือแบบว่าไม่สามารถช่วยตัวเองได้อะไรเงี้ยพี่ตา
เมารถเมารถ
ว่าใช่ไม่สามารถช่วยใครได้เลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวไหลไหลละไหลละเกาะล้อแล้วเกาะล้อแล้ว
ไป
ต้องนั่งด้วยต้องนั่งด้วยต้องนั่งด้วยไม่งั้นคุมยากเลย
ไปไปไป โอ้โห นอนบนตักละอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะปล่อยไว้
<laughs>
โอ้โอ้หัวฟาดหัวฟาดเออ
หัวฟาด
โอ้ยยะ <chuckles> จุ่มไปแล้วเนี่ย
จุบไปแล้วเออโอเคได้ที่แล้วยังได้ที่ยังโอ้ไหลไหล
โอ้ จะถึงง่ายแล้วเนี่ยโอเคแล้วโอเคแล้ว
โอเคแล้วฮะ
ได้ที่แล้ว
ทำอะไรเฮ้ยมีท่ามีท่าเฮ้ยอ้วกอ้วกคนเมาฮะคนเมาฮะเฮ้ยบอกแล้วอย่าหนักไงไม่เชื่อแล้วชุบชุบอันนี้เป็นการปลุกอันนี้เป็นการปลุก
จุ่มในน้ำแล้ว
อันนี้เป็นการปลุกอันนี้เป็นการปลุก
ไป
เออเมาแล้วเมา
ดีเลยพอดีเลยพอดีกับล้อเลย
แสดงว่าเป็นคน <laughs> เป็นคนแสดงว่าเป็นคนที่แบบไวไวต่อการที่แบบว่าเมาเมารถอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเดวิตะ
เมาเลยอ่ะขึ้นปุ๊บเมาปั๊บรถออกนี่คือเมาเลย
ดูฮะดูฮะดูเมาฮะดูฮะ
<laughs> เมาจริงไม่ถึงง่ายเลยวะเนี่ย
กระโดดไอ้เหี้ยตีลังกาเฉยเลย
ไปไปไปเป็นยังไง <chuckles> เฮ้ยตรงเดียวกันเลยปะเนี่ย
ใช่ไหม
ตรงเดียวกันเลย
พี่ตาลองถอดหมวกดิถอดหมวกดิ
เดี๋ยวถอดหมวกถอดหมวกไม่ได้เดี๋ยวขึ้นมาก่อน
ถอดหมวกสิมันแม่นไหม
ดู <chuckles> ตรงเดียวกันปะ
ใช่เปล่าวะ ใช่เปล่าวะใช่ไหมลองมายืนเทียบสิ
ตรงเดียวกันเด๊ะเลย
ใช่ไหม ทรงเดียวกัน
<chuckles>
ไปเปลี่ยนก่อน <laughs> ไปเปลี่ยนก่อนโอเคน่าจะน่าจะโอเคแล้วมั้งใช่ไหม
มาชนกระจกก็แตกอีกอ่ะเว้ยหนีดีกว่า
<laughs> ช่วยต้อง
มาละมารับแล้วเย็นเคเต็ม โตเฮียอะไรทำไม
I'm a man of many
ไอ้ไอ้ตาเดียวมันเปียกแล้วไอ้นี่ไอ้ที่นั่งอยู่ไม่
consequences.
เปียกปะ
Thought long and hard about a speech about ethics, about responsibility,
<laughs>
ไปตากฝน มาเหรอ
about rule of law.
เออไปตากฝนมาเหรอผมก็เปียกนะไปตาเห็นไหม
Then I decided
เราอะ ใช่อยู่เราเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
I just
เนี่ยไอ้นี่ก็เฮ้ย
ไอ้นี่
and hang the consequences. You you killed him!
ไอ้นี่อยู่ใน คุกยังเปียกเลยนี่
Oh shit.
sniper วะเนี่ยนี่ sniper จริงไปอยู่ข้างบนไปอยู่ข้างบนไอ้ภารกิจนี้ไม่เคยเล่น
เป็นผู้หญิงเนี่ยอยู่แนวหน้าเนี่ยดีแล้ว
เฮ้ยไม่แนวหน้าเลยทีนี้เราก็เตรียมพร้อม
Hear that? They're riding in. Shoot them when you see.
บอกว่าเจอใครยิงให้หมดเลย
โอเค
ยกเว้นเพื่อนเอง
กำลังจะไอ้นี่แหละยิงจะยิงเพื่อนตัวเองก่อนเลย
นั่นไงผมมาแล้ว
ตาย โอ้ยสู้ไม่ไหววะ แนวหน้าไม่ไหวแล้วพี่ตะ แนวหลังยิงหน่อย อ้าวเหลือนัดหนึ่งกูถวายมึงแล้วกันนะ
ใครโผล่มาหลุดแล้ว เฮ้ยหลุดมายังไง โอ้ยเยอะเยอะเยอะจัด โจร
I'm afraid
มันเป็นยังไงในอำเภอ
มันที่ไหน
yet.
<laughs>
There. Dear Lord.
เฮ้ยโอ้โหปืนกลเจ็ดปืนกล
เฮ้ย sniper หนูไม่มีแล้วอ่ะโอ้โหเหี้ยอย่างนี้จบเลยชีวิตกู
ไป หลบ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 
There's dynamite in the gunsmith. We might be in need of it now.
ดีนะยังมีสไน sniper rifle อยู่
Damn that gun! They can only shoot one of us at a time. So one of you draw us fire, and the rest of us will move up. Draw us fire so they can get that dynamite.
ต่อให้ใช้ไดนาไมต์ถล่มมัน เดี๋ยว เอ๊ะ
โอ้ยเหี้ยกูจะตายเพราะปืนกลมึงเนี่ย
ไอ้เฮียนี่แม่ง มันดักยิงอ่ะ ฉลาดชิบหายเลยเวน แตกพ่ายแล้วเจจะแตกพ่ายแล้ว
ฮะแค่เนี้ยเหรอ
เก็บศพเว้ยเก็บศพเว้ย
ไอ้สัตว์มึงจะหนีไปไหนไอ้เหี้ยถ้ามี
ศพเว้ย
snipe นี่เก็บหมดเลยเนี่ยโอ้โหไม่ยอมมึงเจอกูไอ้เหี้ยมึงเล่นกูให้แสบมากเลย เรียกมาไม่ได้
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น มันหนีแล้วมันหนีแล้ว ดีเราได้ตังค่าไก่
Tom, you and your friends saved my town.
อื้อหื
And
อ
โอ้
Montez
เซฟ เมือง อะ
died in the conflict. Exactly. He, uh, died in the conflict. Thank you. Thanks to all of you.
ให้มัน
Town's its sheriff's and run things.
ให้มัน พอกับค่ากระสุนที่กูเสียให้ พวกมึงหน่อยได้ไหม
We help out where we can. Thank you. You've been a great help in all this business.
เย้โอ้โหแบ่งนี้แหละ
อือ
Been my
ตังค์
หือ
pleasure.
น้อยปะเนี่ย
แล้วไอ้ แบ่งไม่เท่าไรอ่ะมึงหยิบมาปึกขนาดนั้น
Hope to see you again. Not too soon, I hope.
มึงให้กูคนละสองใบ
ยังให้ไม่หมดอีก <chuckles> ยังให้ไม่หมดอีก
<laughs>